ก็ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยก็ขอขอบคุณเม้นแรกของเรากันก่อนเลย ก็ใครที่เป็นเม้นแรกผมก็จะปักหมุดเอาไว้แล้วก็ออกช่องอย่างนี้เลย เม้นแรกครับ แน่นอนน้องแหม ไปงั้นไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมซึ่งเรากลับมาอยู่ในเกม All Star Tower Defense X ก็เป็นแมปที่ ร้อนแรงนะตอนนี้เพราะว่าเพิ่งเปิดใหม่ ก็ วันนี้เนี่ยเราจะมีคอนเทนต์ ไม่ใช่วันนี้แหละทุกวันอะไรเนี่ยกูสับสนเลยเนี่ยตัวดีคือพอดี รั่วนิดหน่อย อันนี้น่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ผมจะมาทำคือผมจะเล่นทุก story ให้จบโดยห้ามใช้ buff ตัวละครทุกตัวในเกม ใช่ครับห้ามใช้เลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยในตู้มันก็มีตัวละครที่ผมเนี่ยค่อนข้างจะอยากได้พอสมควร ใช่ครับก็คือคุณลุงราเมงนั่นเอง จะออกสักตัวไหมเนี่ย มันมีโอกาสได้ตัวรับด้วยใช่ไหมโคคุชิโบเนี่ยแต่ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะแต่เหมือนว่าโอ้โหใช่ไม่ได้เลยเหมือนว่าเลเวล1ก็มีโอกาสได้นะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยว ไอ้เพชรไม่พอ คือผมจำได้นะว่ามันมีให้รับเพชรตรงนี้อยู่แต่ผมน่าจะ ไม่ใช่น้อยยังวะ คือผมน่าจะรับไปแล้วก่อนหน้านี้ครับโอ้โหน้อยแท้ คือตัวตังในเกมนี้น่าจะมีแค่ตัวเดียวครับคือคุณลุงอิจิราคุ ซึ่งก็หวังว่าจะมาเนาะ ไหนอะ ไอชิบหายละ เฮ้ยไม่เอางี้ดิกูหมดตัว โอ้โห ไม่เป็นไร ไปเล่น story กันก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาสุ่มใหม่ โอเคครับเคลียร์กระเป๋าเรียบร้อยถ้าถามว่าพี่ครับดีโอไปไหนมาสุ่มติด buff ครับผมเลยย่อยทิ้งไปแล้ว โคตรน่าเสียดายเลยนั่น4 ดาวนะเฮ้ย แม่งโอเค อ๋อใช่ มันไม่มีตัวอะไรแล้วก็ประมาณนี้แล้วกัน ผมลืมบอกไปว่า ID นี้เนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งครับที่ผมเลือกเล่นคือมันมีเทพเจ้ามังกรนั่นเองนี่ คือผมใส่โค้ดครับแล้วก็ไปเล่นไอ้นั่นแหละกิจกรรมอันนั้นอะแล้วก็ได้เทพเจ้ามังกรมาโดยบังเอิญครับก็เลยแบบงั้นก็ เล่นไอดีนี้เลยละกันมันแอคได้ไง ก็จริงๆก็ไม่หรอกมั้งเพราะปัจจุบันคนเล่นน่าจะหลายแสนครับเขาได้มีเทพเจ้ามังกรเยอะซึ่งก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ซี เท่เกินอะ อะไรจะเท่ขนาดนั้นลูก โอเคงั้นไปเล่น story กันดีกว่าไป ได้เวลาเล่น story แล้ว ก็อยู่ด่านหนึ่งครับ ไอ้เหี้ยแม่ง bug ไอ้เหี้ยคิวเจ้ามังกรแล้วแม่ง bug มันทะลุห้องเกมไอ้เหี้ยสนุกดีว่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในด่านไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ด่านนี้เนี่ยจะเป็นด่าน Egghead จริงๆก็ค่อนข้างแปลกนะ เพราะส่วนมากด่านแรกของแนว Tower Defense เนี่ย 90% แล้วกันจะเป็นด่านดราก้อนบอลครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่มาวันพีซก็มา Egghead เลยอะเพื่อน มึงไม่กะแบบเอา Egghead ไปใช้แบบ โลกทรงโลกสองอะไรอย่างงี้ในอนาคตวะ เขาได้คิดไปแล้วครับเพราะว่าโลกสองน่าจะเป็นแบบ คนยักษ์มั้งเอลบาร์อะไรประมาณเนี้ย คิดว่านะ แต่จะมีโลกสองไหมคิดว่ามีแน่ๆครับ เพราะว่าในอนาคตก็น่าจะคล้ายๆกับ All Star ปกติแหละ โอเค วางอูเรียวไปอูเรียวเนี่ยเป็นตัวละครต้นเกมที่ดีมากเลยนะท่านผู้ชม ดีแบบดีเลยอะ แต่ผมเลือกวางไอ้ ลูเคียก่อน เพราะว่า ไม่รู้ไม่เคยเล่นเลยอยากลองมันเก่งไหม ซึ่งก็ไม่เก่งครับ มันเอามาเป็นตัวแช่แข็งอะเนาะ ซึ่งแช่แข็งเป็นวงกลมไง มันแช่แข็งค่อนข้างลำบากครับ ต้องอัพไปถึงขั้นนึงอะมันถึงจะแบบแช่แข็งเป็นแถวตรง อันนั้นอะค่อนข้างที่จะเล่นโอเค แต่ตัวมัน3ดาวอะราคาไม่แพงเนาะ เอาจริงคือผมไม่ชินคำว่า3ดาวมากเลย คือมันแบบ เข้าใจใช่ไหม ทุกเกม Tower Defense ที่เราเคยเล่นอะจะมีแค่ Rare Epic Legend Mythic Secret แต่พอมาเป็นดาวมันแบบเรียกลำบากหน่อย ผมจะเรียก3ดาวว่า Rare ทุกรอบเลย มันติดปากครับเพราะ All Star ก็ไม่ได้เข้านานอะเนาะ ไอดีนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ ผมอยากจะเล่นให้ผ่านโดยไม่ใช้ buff สัก buff หนึ่งเลยครับ ตามที่พูดไว้ แต่มันก็มีความกังวลอยู่อย่างหนึ่ง สมมุติว่าผมสุ่มได้ mythic แล้วมันเสือกติด buff ขึ้นมาเนี่ย ต้องย่อยทิ้งใช่ไหม น่าใช่ และในคลิปเมื่อกี้ผมลืมเปิดคูณ2ด้วย คือผมไม่ค่อยชินกับ All Star เพราะว่ามันเพิ่งเปิดด้วยแหละ ยังไม่ชินกับแบบการวางตัวหรือแม้กระทั่งพวกแบบ หน้า UI พวกเนี้ยยังไม่ค่อยชินครับ ก็เลยแบบเผลอลืมกดคูณ2บ้างบางตาอะไรประมาณเนี้ย ก็ทำใจครับ เพราะว่าแวนการ์ดที่มันเปิดกับมันก็ไม่มีคูณ2อะเนาะ ซาสึเกะอ๋อซาสึเกะวางแอร์กูลืมไปเลยเนี่ย คือผมเคยเล่นซาสึเกะครับใน ID หลักที่เอามาทำคลิปไอ้อันนั้นนั่นแหละเคยเล่นซาสึเกะอยู่แต่ก็ลืมเลยว่ามันเป็นไอ้นี่เนาะตัวตีแอร์ ตัวตีพื้นจะเป็นนารูโตะ แต่เกมนี้ดีนะเนี่ยมันมีวงแบบเรียกว่าไงตอนอัพตันแสดงให้เห็นเลยก็เหมือนแบบอื่นๆครับ ถือว่าพัฒนาระบบมาได้ดีมีระบบที่แบบค่อนข้างจำเป็นหลายระบบครับไม่เหมือน AA ที่เปิดมาแล้วแบบระบบแม่งยังเก่ากึกอยู่เลยอะ แต่ก็นั่นแหละเนาะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้All Star เปลี่ยน UI จริงๆเปลี่ยนเถอะให้มันแบบดูทันสมัยขึ้นมานิดนึงก็ยังดีมันดูเก่าอ่ะ ทุกคนแบบ เข้าใจใช่ไหม UI มันเก่าอ่ะ แต่ UI เนี่ยแก้ไม่ยากครับ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเรื่องของตัวละครโมเดลหรือแม้กระทั่งระบบเนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคแล้วตอนนี้ คือผมค่อนข้างชอบระบบของ การพัฒนาดาวแบบ All Star นะ เพราะรู้สึกว่ามันแบบ มือใหม่ก็เก่งได้อะสมมติว่ามือใหม่มาเล่นปุ๊บก็สุ่มตัวละคร3ดาวทิ้งไว้เลย ในอนาคตก็อีโวกลายเป็น5ดาว เก่งตามระดับไปเรื่อยๆ แบบนั้นนะมันดีครับ มันไม่เหมือนแบบ หลายๆ map ที่มันแบบเข้าใจใช่ไหมเปิดมาปุ๊บมึงได้ rare มามึงก็ต้องย่อยทิ้งอะเพราะมันเล่นไม่ได้ แต่ All Star เนี่ยได้ rare มาปุ๊บคือไม่ต้องย่อยบางตัวมันอีโวขึ้นเป็น5ดาวได้เลย ในอนาคตก็จะมี6ดาว แต่7ดาวจะมาไหมอาจจะไม่ชัวร์เท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆคือ All Star ถ้ามึงยังไม่เปลี่ยน UI เนี่ยกูเชื่อเลย 90% ที่เป็นไปได้เนี่ยคือมึงจะแพ้ Vanguard ในอนาคตแน่นอน มันก็เหมือน AA แหละครับ AA เปิดมาตอนแรกคนเล่นก็200,000แสนกว่าประมาณนี้แหละ แต่พอมันแบบระบบมันเก่าเนาะมันก็สุดท้ายก็แพ้ Vanguard อยู่ดีครับ ไอ All Star เนี่ยถ้ามันยังไม่พัฒนาเกี่ยวกับ UI ให้ดีขึ้น ระบบให้แบบดูดีขึ้น คนดูแบบเข้าถึงได้ง่ายขึ้นเนี่ยมันก็จะแพ้ไม่ใช่ All Star มันก็จะแพ้ Vanguard เหมือนเดิมครับ คือ Vanguard มันเปิดมานานกว่าครับ มันพูดอย่างนี้ Vanguard เปิดมาเกือบปีแล้วแบบนี้เพิ่งเปิดครับ มันต้องพัฒนาตามแบบ map อื่นให้ทันอ่ะมันเลยแบบท้าทายนิดนึงสำหรับ map แนวนี้ การแข่งขันมันสูง ทุกคนอยากเป็นที่หนึ่งหมด โอเค ด่าน2ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ด่าน2มัน เอ้ย ด่าน4หรือเปล่า คือ น่าจะด่าน2 wave ด่าน2ด่าน2 wave 4น่าจะมี powerful ครับ powerful เนี่ยคือตัวละครที่เราต้องอัพก่อนแล้วถึงจะตีเข้า อันนี้ก็เป็นระบบหนึ่งที่ไม่มี map ไหนก๊อปไม่มี map ไหนทำตาม แต่มันเป็นระบบที่ดีมาก ผมชอบมากเลย powerful เนี่ย เพราะมันทำให้บางคน AFK ได้ยากครับ เห็นภาพใช่ไหม คุณจะ AFK วางตัวแค่ตัวเดียวแล้วปล่อยทิ้งไว้ทั้งคืนเลยมันก็ไม่ได้ เพราะมันมี powerful นี่ครับมาละ powerful เนี่ยเป็นตัวละครที่น่ารำคาญสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น All Star เหมือนกัน เพราะบางคนเนี่ยจะไม่รู้ว่ามันต้องฆ่ายังไง ยิ่งเป็นคนอ่านอังกฤษไม่ออกเหมือนผมเนี่ยก็ลำบากแต่โชคดีคือเคยเล่น All Star มาแล้วครับ มันก็เลยแบบชินอะ ว่าแต่ตัวแอร์มันจะโผล่มา story ไหนนะ ไม่เคยเห็นตัวแอร์เลยเหมือนกัน คือไม่รู้ว่าตัวแอร์เนี่ยจะโผล่มา story ไหน แต่ที่แน่ๆคือ1ไม่น่ามี2เนี่ย อาจจะยังไม่มี น่าจะมาสัก3ไม่ก็4ป่ะตัวแอร์ แต่ ไม่แน่นะ คือเกมมันแจกอูริวตั้งแต่ต้นเกมครับ แสดงว่าตัวแอร์เนี่ยอาจจะมาไวก็ได้ อาจจะมาตั้งแต่ด่านนี้แต่ผมไม่เห็นก็ได้ ใครจะรู้ถูกไหม โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ผมว่าเราลองมาเล่นตัวละครแบบไอ้นี่ดูไหม ใหม่ๆอ่ะ คือผมไม่ค่อย ชอบซาสึเกะตรงนึงคือมันอัพแพง อาจจะเป็นเพราะมันเป็น ไม่อาจจะเพราะผมไม่มีตัวตังมันเลยอัพใช้ตังแพงไปหน่อยครับ ผมเลยเลือกอัพอูริวเนี่ยมากกว่าซาสึเกะ แต่สุดท้ายตังมันก็เหลืออยู่ดี จริงๆมันอัพตัวไหนเหมือนกันแหละ อันนี้แบบเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆซาสึเกะเนี่ยถ้าคุณมีนารูโตะ4ดาว คุณสามารถเอานารูโตะ4ดาวกับซาสึเกะ4ดาวมาเล่นด้วยกันได้ครับ ใครที่ไม่รู้ก็รู้ไว้ damage จะแรงมากๆเลย แต่ใช้ตังค์เยอะเหมือนกัน damage น่าจะเท่าแบบ5ดาวแบบไม่ไอ้นี่เลยอะไม่อีโวใช่ damage แรงมากครับ ก็แนะนำ หามา2ตัวนี้เนี่ยเล่นคู่ด้วยกันได้ แต่แอบเสียดายตรงที่มันไม่มี5ดาวนี่แหละซาสึเกะ นารูโตะมีครับแต่ไม่ค่อยเก่งในอนาคตต้องรอดู6ดาวนะว่าจะมาไหมแต่นารูโตะเนี่ยน่าจะเป็น meta สักอัปเดตในอนาคตผมเดานะเพราะนารูโตะก็มีอีกหลายร่างครับที่มันยังแบบยังไม่มาเนาะ ก็ร่างเซนวิถีร่างเบริออนอะไรประมาณเนี้ยในอนาคตก็น่าจะมีสักร่างหนึ่งที่เป็น meta เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสุ่ม buff หา buff ให้มันไว้ตอนนี้ก็ไม่เสียหายครับ นี่ก็จะจบเกมตอนที่2แล้วเนี่ย เอาจริงตอนนี้เสียงก็ได้หมดละพูดมานานเกินละ เรียบร้อย คือตอนที่เล่นอยู่เนี่ยผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งที่มันค่อนข้าง แปลกกว่า map อื่น คือเรื่องของการที่วางตัวละครเนี่ยคือมันไม่สามารถวางตัวละคร ชิดกันได้เหมือนแบบ map อื่นๆอ่ะ มันเลยค่อนข้างลำบากผมนิดนึงอ่ะถ้าเป็นตัวละครปกติอ่ะมันได้แหละ แต่ตัวตังเนี่ยมันแบบ วงแดงมันกว้างอะครับมันเลยวางตัวละครชิดกันไม่ได้มันเลยทำให้การวางตังบางครั้งเนี่ยมันช้า อีกอย่างคือ มันวางตัวแปลกๆอะแบบเนี้ย มันเป็นตั้งแต่ All Star แล้วครับการวางตัวแปลกๆอย่างเงี้ย แต่ก็ช่างมัน ผมก็เข้าใจได้แหละคือ ถ้ามันทำทุกอย่างเหมือนแบบอื่นมากเกินไปเนี่ยอีกอย่างคือมันมี hitbox สีแดงมาเพื่อกันให้เราไม่สามารถวางตัวละครทับกันได้อาจจะทับกันแล้วเกิดปัญหาอะไรประมาณนี้หรือเปล่า คิดว่านะคิดว่าเพราะตัวตังเนี่ยที่ hitbox มันกว้างเพราะว่ามันมีแบบร้านราเมงของมันใช่ไหมล่ะ มันเลยแบบต้อง hitbox กว้างอันนี้ก็เข้าใจได้ครับ เพราะว่า All Star มันก็เคยมี bug Speed Wagon อยู่เนาะ อันนั้นไม่น่าเกี่ยวปะไม่รู้ทุกคนเกิดทันไหมแต่ All Star มันเคยมี bug อยู่ครับที่ทำให้ Speed Wagon เนี่ยโดน nerf Speed Wagon ใน All Star เมื่อก่อนเนี่ยมันขายได้ครับแต่มันมีคน ไปขายแล้ว วางขายอ่ะจนมัน bug ครับ จนมัน lag เซิร์ฟแอดมินเลยแก้ทำให้ไอ้ Speed Wagon เนี่ยขายไม่ได้ ก็เป็นการเป็น bug ที่แบบเปลี่ยนโลกไปเลยอะ speed กูแม่งตัวน้ำหนัก โอเคครับจบไปแล้วสำหรับด่านที่2โอเคครับตอนนี้นะผมก็ได้ทำการไต่ story ไประดับหนึ่งแล้วก็ออกมารับ quest ก่อนครับเพราะว่ามาสุ่มตัวตังนั่นแหละง่ายๆ คือถามว่าไม่มีตัวตังเนี่ยมันผ่านไหม story แรกมันก็ยังผ่านอยู่ครับ story อะไรกูพูดอะไรเมื่อกี้ story 2ก็น่าจะยังผ่านอยู่ แต่มีตัวตังไว้เนี่ยมันก็อุ่นใจคือหวังว่ามึงจะไม่ออกตัวตังแบบติด buff มาเนาะเข้าใจใช่ไหม5ดาวตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ติดรุ่นไหลครับโอเคได้มาแล้ว ก็เก่งไหมแล้วแต่คนจะพิจารณาถ้าเล่นคู่กับเนซึโกะน่าจะเก่งตัวนี้เนี่ยแต่ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ปล่อยไปครับ ไหนไหนไหนรับ quest หน่อยสิ คือในเกมนี้เนี่ยมีตัวละคร ค่อนข้างน้อยอยู่ครับมันเลยจำกัดได้ง่ายนะว่าตัวละครไหนเก่งไม่เก่งมันยังอยู่ในความทรงจำได้อยู่ แต่ที่แน่ๆคือตัวตังเนี่ยสำคัญ หาไว้ก่อนสำคัญมากลูเคียก็เป็นตัวละครที่ สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าอะไรนะ มันทำซีซีได้ เพราะฉะนั้นเก็บไว้ก็ดี อิจิโกะก็เก่ง โกคูก็เก่ง โกคูเนี่ยในอนาคตก็มีร่าง6ดาวแน่ๆ6คิดว่านะ เพราะมีร่างบูร่างแบบนั่นนู่นนี่เยอะครับ โกคูมัน meta อยู่แล้วแหละสัก patch หนึ่ง ส่วนตอนนี้ในตู้เนี่ยยังไม่มีตัวละครไหนที่ผมอยากได้ ถึงจะบอกโกคูมันเก่งก็เถอะ แต่ที่แน่ๆคือ EP นี้เนี่ยน่าจะต้องจบที่เท่านี้แหละครับ เพราะว่าเราเนี่ยได้ทำการจบ story ไปแล้ว เอานี้ออกด้วย รู้สึกมันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ใช้แบบเดิมอะดีแล้วครับ ก็สัตว์เคียที่ได้เนี่ยจะเป็นเจ้าทะเลของวันพีซเนาะ ถ้าจะไม่ผิด โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ก็ชิลมากครับสำหรับ story 1คลิปหน้า EP หน้าน่าจะเป็น story 2คิดว่านะ แล้วก็จบ ผมจะเล่นจนกว่าจะจบทุก story โดยไม่มี buff สักตัว หวังว่าจะทำได้ ใช่ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย